โครยอ ใจกลางย่านมณฑลเหลียวหนิง การเกษตรเรื่องเฟื่องฟูในที่แห่งนี้แต่เนื่องจากว่ามันถูกตั้งอยู่ห่างไกลจากชายแดน เหล่าผู้คนที่มีความล้าหลังด้วยวัฒนธรรมกลายเป็นบุคคลที่มีความด้อยค่าในหมู่ของพวกเขา อย่างไรก็ตามเพราะความหยาบคายที่ปะทุจากอารมณ์ก่อให้เกิดความขัดแย้งเข้าไปเกี่ยวข้องพัวพัน ไม่มีดินแดนใดที่ถูกประเมินต่ำกว่ามณฑลเหลียวหนิง ณ พื้นที่ของมูซันในมณฑลเหลียวหนิงกลายเป็นสถานที่สำหรับการต่อสู้ระหว่างกลุ่มโครยอและกลุ่มที่อยู่ในย่านใจกลางเมือง รูปปั้นมังกรสำริดดำ เพื่อเป็นเกียรติแก่การต่อสู้ที่ดุเดือด ในฮอลลูพยองความสง่างามของมังกรสำริดดำนั้นกำลังคืบคลานเข้ามาในห้วงอากาศที่อยู่รอบๆมณฑลเหลียวหนิง มูซัน ฮอลลูพยอง และในที่ฮอลลูพยองนี้ แดรยอกบูและยงซานจาง เพื่อได้รับอำนาจของเขตแดนเหนือทั้งสองฝ่ายจะต้องส่งตัวแทนทั้งสองของพวกเขา เพื่อต่อสู้ด้วยพละกำลังทั้งหมดต่อหน้าชาวเมืองมูซัน นี่มันก็นานมากแล้วนะปรมาจารย์สอน เจ้าก็ดูดีเช่นกันนะปรมาจารย์มาร ม้อยซือเปิดประตูกาบองเมื่อ10 ปีก่อน ตำแหน่งผู้นำเหลียวหนิงนั้นถูกปล่อยว่างมาเป็นเวลานานแล้ว วันนี้ข้าจะใช้หมื่นดาบเพื่อยึดอำนาจสูงสุดของมณฑลเหลียวหนิงโดยแดระยอกบูเป็นเส้นทางย่างก้าวของข้า ผู้นำยงซอนจาง หมื่นดาบแห่งชอนโฮซิม ผู้นำแดระยอกบู วายุเริงระบำแห่งมารจอกซาง พวกเราจำเป็นที่จะต้องพูดจาตอบโต้กันมากเช่นนี้เลยหรือ ตั้งแต่ในอดีตที่ย่านใจกลางเมืองและกลุ่มโครยอต่อสู้จนโลหิตและน้ำตาหลั่งไหลเต็มพื้นดินกันมาอย่างยาวนาน และตอนนี้ข้าจะทำลายผืนฮอลลูพยองเหมือนกับที่ข้าปะเลือดของเจ้ายงซอนจาง แดระยอกบู แดระยอกบู โว คุคุ ขอทานชราผู้นี้ยังมีชีวิตอันสบายอยู่จนถึงทุกวันนี้ ผู้คนเก่าไว้ว่าผู้นำแดระยอกบูและยงซอนจางนั้นแข็งแกร่งที่สุดในมณฑลนี้ แน่นอนว่านั่นเป็นเพราะชื่อเสียงอันเลื่องลือของพวกเขา มันช่างคุ้มค่า ที่ข้าต้องเดินทางมาไกลเป็นพันไมล์หลังจากที่ได้ยินว่าพวกเขาทั้งคู่กำลังจะทำการเจรจากัน ปรมาจารย์มารผู้มีพละกำลังเหนือกว่าผู้ใด และปรมาจารย์ชอนผู้ใช้ดาบมังกร ตอนนี้ใครกันที่จะได้เป็นผู้ที่ยืนเหนือกว่า ผู้อาวุโสหลวง มนุษย์เหล็กหงมูกยู คุคุ ไม่มีอะไรสนุกไปกว่าได้มองดูผู้อื่นต่อสู้กันแล้ว ดี ข้าจะเป็นผู้บันทึกผลการต่อสู้เพื่อประกาศสู่สาธารณชนเอง ข้าเสพติดการมองดูการต่อสู้ไปตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ข้าชักจะชื่นชมในความแข็งแกร่งและความช่างสังเกตของตัวเอง แต่ทำไมข้าถึงไม่รู้สึกถึงการเข้ามาใกล้ของเขาจนถึงตอนนี้ นี่มันอะไรกัน ทำไมตอนนี้ข้าถึงรู้สึกกระวนกระวาย ข้ากำลังแก่ตัวลง ในโลกแห่งนี้ได้อย่างไร ดาบมังกร สุดยอดพละกำลัง กองกำลังย่านใจกลางเมือง เช่นนั้นหรือ ข้ามักจะมีความสุขกับมันอยู่เสมอหากเป็นในสถานการณ์ปกติแต่ว่า อึก อึก บัดซบ อีกแค่นิดเดียว ถ้าหากว่าข้ามีเวลามากกว่านี้ละก็ ลูกสาวตัวน้อยของข้า นี่น่ะหรอ ช่วงเวลาที่เหลืออยู่ของข้า ช่างเงียบสงบ ข้าสัมผัสได้ถึงความเงียบสงบตอนนี้จากตัวเขา ถ้าหากว่าเขาเป็นมนุษย์นั่นคือจะต้องมีบางสิ่งที่ก่อให้เกิดพลังในตัวเขา แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่มีแก่นแท้พลังใดๆตั้งแต่เริ่มต้น ทายาทของข้ากำลังจะมา ทายาทมองที่นี่ เดี๋ยว เพลง เขาสัมผัสมันได้ด้วยมือของเขา บนโลกใบนี้มีคนที่มีพลังมากถึงเพียงนี้ได้อย่างไร จะเกิดอะไรขึ้นหากสิ่งนั้นกำลังมุ่งเป้าไปที่มนุษย์ รอ รอเดี๋ยว มันคืออะไรที่เจ้าพูดเป็นคำสุดท้าย อะไรคือทายาท มามองที่นี่สิ โครยอ พื้นที่ราบสูง ภูเขาหนังริม ช่างเป็นวันที่ดี แถมลมยังเย็นดีอีกด้วย ช่างเป็นชีวิตที่สุขสบาย ซายู ทำไมเจ้าถึงขึ้นไปบนนั้นอีกแล้ว ดานซายู ทำไมเจ้าชอบขึ้นไปอยู่เรื่อยเลย ข้าบอกเจ้าแล้วใช่ไหมว่าบนนั้นมันอันตรายแค่ไหนนะ พี่ก็อยากขึ้นมาบนนี้เหมือนกันหรอ ข้าขึ้นไปที่สูงๆแบบนั้นไม่ได้หรอก ในหมู่บ้านนี้ก็คงจะมีแค่เจ้าคนเดียวเท่านั้นแหละที่สามารถปีนขึ้นไปได้ กังมูอี ข้าคิดว่าท่านจะต้องชอบทิวทัศน์บนท้องฟ้านี้แน่ๆ มันยอดเยี่ยมมากหากได้มองจากตรงนี้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวข้าก็ลงไปแล้วล่ะ จอกซานน่าจะกำลังมาแล้วนะตอนนี้ งั้นก็ไปที่บ้านของข้ากันเถอะ มากินอาหารกลางวันร่วมกันด้วย ฮึบ เจ้านี่จริงๆเลยนะชอบกระโดดลงมาแบบนี้ตลอดเลย ไม่คิดว่านั่นมันทำร้ายตัวเองบ้างหรอ ข้าไม่สน ยังไงท่านก็จะเป็นคนดูแลข้าหากข้าได้รับบาดเจ็บ ภูเขานางริม หมู่บ้านกัง ซายู ตอนนี้เจ้าเองก็โตพอที่จะเป็นผู้ใหญ่แล้วนะถึงแม้ว่ามันจะยังดูเหมือนห่างไกลอยู่ก็เถอะ ฮึ ทำไมเจ้าเด็กดานนั่นถึงมาอยู่ที่นี่ได้ เขานี่มันไร้ยางอายจริงๆ ข้าเองก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงมาอยู่ที่หมู่บ้านกังได้ ทั้งๆที่เขามาจากตระกูลดาน คนพวกนี้เขาเป็นอะไรกัน พวกเขาไม่เบื่อหรือไงกับการนินทาข้าทุกครั้งที่ข้ามาที่นี่ ขอโทษด้วยนะ เรารีบไปที่บ้านกันเถอะ พี่สาวหมู่อี ท่านออกไปเที่ยวกับเจ้าเด็กตระกูลดานนี่อีกแล้วหรอ สูด็อก ท่านอยู่ในวัยที่ควรจะแต่งงานแล้วนะพี่สาว การที่ท่านยังไม่มีสามีสักทีมันเป็นเพราะว่าท่านมัวแต่ออกไปเที่ยวกับเจ้าคนนอกนี่อยู่ตลอดไม่ใช่เหรือไง กังสูด็อก หึม บอกตัวเองเถอะนะกังสูด็อกเจ้าไม่สามารถฉี่เองได้ตั้งแต่เล็กยัน8 ขวบ เจ้าเองก็ควรดูแลตัวเองให้มากกว่านี้ถ้าหากว่าเจ้าอยากจะแต่งงานนะ พูดอะไรของเจ้าฮะ เจ้าอยากจะไปเจอกับพ่อของเจ้าที่ล่วงลับไปแล้วหรือไง ข้าได้ยินมาว่าพ่อของเจ้ามันเป็นพวกน่ารังเกียจ แล้วเด็กที่น่ารังเกียจเช่นเจ้ากล้าดียังไง และข้าก็แก่กว่าเจ้าตั้ง1 ปีเข้าใจ เจ้าควรจะเรียกข้าว่าท่านพี่ แล้วก่อนหน้านี้เจ้าพูดว่ายังไงนะ พี่กังสูด็อก กัง จอกซาน เจ้ามาได้ยังไง ท่านพี่ท่านขวางทางข้าเช่นนี้แล้วข้าจะไปได้เช่นไร ได้โปรดหลบทางข้าด้วย จอกซานเอาเขาลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะ เจ้าอย่าใช้กำลังสิ พี่สาว เอาเขาลง เอางั้นก็ได้ครับ เฮ้อ วะ กังจอกซาน ไอ้เวนเอ้ย กัง จอก ซาน เจ้ามันสารเลว ท่านผู้ใหญ่บ้าน ข้าดีใจนะที่ได้พบท่าน ข้ามีบางอย่างสำหรับท่านด้วย ผู้ใหญ่บ้าน เจ้าทำร้ายสูด็อกได้ยังไง เจ้าคิดที่จะช่วยเหลือเจ้าเด็กตระกูลดานนั่นหรือ ทำไมเจ้าถึงไม่จัดการเจ้าตระกูลดานนั่นฮะ ท่านฮยังรีนิมผู้นั้นให้นำสิ่งนี้มาให้ท่าน มันน่าจะเป็นข่าวที่สำคัญมาก เขากล่าวว่าให้ข้านำมาให้ท่านทันที ฮยังรีนิม ข่าวอะไรกัน งั้นข้าขอตัวไปก่อนนะ จ๊อกซาน ข่าวนี่ เจ้ายังไม่ได้อ่านมันใช่ไหม จ๊อกซานเขาไปนานแล้ว ฮะ กัง จ๊อกซาน ถ้าเจ้ายังทำตัวเช่นนี้เพราะเจ้าเด็กตระกูลดานละก็ ข้าจะไล่เจ้าออกจากตระกูลกังซะ กังจ๊อกซาน ผู้ใหญ่บ้านใจเย็นก่อน ใจเย็น หากเจ้าไม่อยากเห็นหญิงชราผู้นี้ตายเจ้าก็จงไล่เขาออกไปให้เร็วที่สุด ดานซายูกังจ๊อกซาน พวกเจ้ามันสารเลว จ๊อกซาน ข้าหิวแล้ว ขี้บ่นจังเลยนะ มาเพื่อกินฟรีแท้ๆยังจะบ่นอีก ถ้าเจ้าหิวขนาดนั้นก็มาช่วยข้าทำให้ไวขึ้นซะสิ แต่ว่านะ ท่านพี่ ฮือ มีอะไรหรือ คนที่ท่านกำลังพบปะ เมื่อไหร่ท่านจะพามาแนะนำสักที จ๊อกซานเจ้าไปรู้เรื่องนั้นมาได้ยังไง นี่เจ้าไม่รู้หรอ คนในหมู่บ้านเขาก็รู้กันหมดแล้วนะ กังจ๊อกซาน ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนจากตระกูลที่ขายผ้า ท่านไปเจอเขาทุกวันเลยไม่ใช่หรือ ท่านชอบเขาใช่ไหมล่ะ ใครบอกว่าข้าชอบเขากัน ไม่ใช่ว่าท่านบอกว่าจะแต่งงานกับเขาหรอ พอแล้ว ถ้าที่จริง เขาก็กำลังพบปะกับข้าแต่ ที่พักของเขานั้นอยู่ห่างไกลจากที่นี่มากพวกเราเลยไม่ได้เจอกันบ่อยขนาดนั้น พวกเราก็ไม่ได้คุยกันมากขนาดนั้นด้วยความสัมพันธ์ระหว่างข้ากับเขามันยังค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ไม่ต้องห่วง จากที่ข้าได้รู้จักเขามาบ้างแล้วเขาเป็นคนที่ขยันและก็พอมีชื่อเสียงอยู่บ้าง เขาเป็นผู้ชายที่ดีใช้ได้เลยล่ะ ถ้าหากเขาชอบข้าข้าก็พร้อมที่จะปลีกตัวไปหาเขา คงอีกสักพัก รอไปเถอะ มันคงอีกสักพักเลยแหละ การแต่งงาน พี่หมู่อี นางอยู่ในวัยที่พร้อมจะแต่งงานแล้วสินะนี่ดานซูยู เจ้าจะไปไหนดึกดึกดื่นดื่น เจ้าจะไปปีนเขาเวลาแบบนี้หรือไง หรือว่าเป็นเพราะท่านพี่จะแต่งงาน ใช่ ในไม่ช้าก็เร็วท้ายที่สุดข้าก็ต้องไปอยู่ดี ใช่ไหมล่ะ ถ้าคิดว่าหากท่านพี่จะแต่งงานอย่างน้อยก็ควรจะต้องมีค่าสินสอดล่ะนะ เมื่อถึงเวลาที่พี่มูอีแต่งงานแล้ว เจ้าจะเป็นยังไงหรอจอกซาน เจ้ากล่าวไว้ว่าเจ้ามักจะยึดมั่นอยู่เสมอเพื่อที่จะเป็นทหารเฝ้าประตูนี่ นั่นมัน ก็ถูกของเจ้า ซายุ เจ้าจะอยู่ที่นี่ได้อีกนานแค่ไหน เมื่อท่านพี่ได้แต่งงานแล้ว และข้าก็ต้องการเป็นทหารเฝ้าประตู มันทำให้เจ้าต้องอยู่คนเดียวนะ หมู่บ้านแห่งนี้เป็นเพียงหมู่บ้านที่มีสกุลเดียวกับท่านผู้ใหญ่บ้าน ที่จริงมันก็เป็นแค่สถานที่ที่มีมนุษย์อาศัยอยู่ไม่มากเท่านั้น และข้าก็รู้สึกอึดอัดไม่น้อยที่จะต้องใช้สกุลของพวกเขา ช่างเถอะ ข้าไม่สามารถออกไปจากที่นี่ได้หากอายุยังไม่ถึง20 ปี นั่นคือคำสัญญาที่พ่อของข้าได้กล่าวเอาไว้ก่อนจะตายนะ อย่างไรก็ตามเพราะความทะเยอทะยานของเจ้าทำให้ข้ารู้สึกการใช้มือและเท้าของตัวเองนะ จอกซานเจ้าจงเตรียมความพร้อมให้มากสำหรับการไปเป็นทหารในอนาคตเถอะ ข้าจะดูแลท่านพี่ให้ดีที่สุดจนกว่าข้าจะจากที่แห่งนี้ไป และข้าจะไม่ไปไหนหากว่าบุรุษผู้นั้นดูแลนางได้ไม่ดี เพราะว่าพวกเราคือครอบครัวยังไงล่ะ ฮือฮือข้ารู้อยู่แล้วล่ะ ข้าเองก็ไม่ได้ไว้วางใจให้ท่านพี่ไปอยู่กับเจ้านั่นเช่นเดียวกับเจ้า ข้าอยากจะกำจัดมันทิ้งเสียด้วยซ้ำ ฮะ เจ้าหมายความว่ายังไง ข้าหมายความว่าข้าขอบคุณที่เจ้าและพี่มูอีคอยช่วยเหลือข้าเวลาที่ข้ามีปัญหายังไงล่ะ ใช่ใช่ มันคงจะเป็นแบบนั้นสินะ ค่ำๆแล้วหูข้าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะ ค่ำมากๆ เฮ้อ เลิกพูดคุยเรื่องไร้สาระเถอะ ช่วงนี้อากาศก็เริ่มจะเย็นขึ้นแล้วด้วย ข้าจะไปขุดโสมป่าสำหรับหน้าหนาวที่จะถึงนี้ น่าจะใช้เวลาสัก 2-3 วันไม่ต้องกังวลไปหรอก เจ้าคงจะเป็นพวกที่ไม่ต้องการอยู่ข้างหลังข้าแต่อยู่ด้วยพลังและทักษะความสามารถของตัวเองเพื่อเอาชนะศัตรูที่อยู่ตรงหน้าหรือ น่าทึ่งจริงๆเลยนะ ร่างกายผอมแห้งแต่มีพลังแบบนั้น ไม่ต้องแปลกใจหรอก มันน่าแปลกมากกว่าที่คนอย่างเจ้าจะอยู่ในวัยเดียวกับข้า นี่เจ้า จอกซานและพี่มูอีพวกเราจะต้องมีความสุข ข้ามั่นใจว่าจะทำเช่นนั้น ตอนนี้ข้าจะต้องไปแล้ว ลงไปแล้วถ้ามีสมป่าเยอะก็เก็บมาเผื่อข้าด้วยล่ะ ข้าเองก็รู้สึกเหนื่อยแล้วเหมือนกัน บุรุษที่ไม่ดิ้นรนแบบนั้นมันน่ากลัวนะ เจ้า ไอ้เวรตระกูลดาน เจ้าจะไปที่ไหนเวลาเอาป่านนี้ กังซูดอก ข้าบอกให้เจ้าเรียกข้าว่าท่านพี่ แล้วคิดจะออกไปข้างนอกในยามวิกาลแบบนี้ ทั้งที่ไม่มีจอกสารเนี่ยนะ เจ้ากำลังจะทำให้ข้าดูเหมือนพวกสวะเพื่อต้องการให้ข้าเรียกเจ้าว่าท่านพี่หรอ แล้วเนื้อหาของจดหมายนั่นคืออะไร จากสีหน้าของผู้ใหญ่บ้านเหมือนว่าจะเป็นเรื่องใหญ่เลยนี่ เจ้าเด็กตระกูลดาน เรื่องนี้มันไปเกี่ยวอะไรกับเจ้าฮะ ผู้ใหญ่บ้าน เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของตระกูลกังของข้า ไม่ได้ข้องเกี่ยวกับตระกูลดาน เจ้าจะไปไหนก็ไปเสียเถอะ เฮ้ย ดานซายู เจ้าจะไปไหนของเจ้าฮะ ปล่อยมันไป ผู้ใหญ่บ้าน ทำไมท่านถึงยังมองเจ้าตระกูลดานนี่เดินออกไปอย่างหน้าตาเฉยได้ล่ะ ช้าก่อน ซูด็อกอย่าออกไปข้างนอกถ้าเจ้าตามมันไป ข้าหมายความว่า มันอาจจะกลายเป็นซากศพ เมื่อมันได้ไปเจอกับพยางวี ร่วมกับราชทูตพิเศษแห่งหยวน โว้ อะไรกัน ง่ายขนาดนี้เลยหรอเนี่ย เหมือนว่ามันจะเป็นสมร้อยปีด้วย แถมไม่ได้มีแค่หนึ่งหัวแต่เป็นสองหัวแน่ ข้าเจอมันแล้ว โคตรจะโชคดีเลยโว้ย ถึงจะโชคดีก็เถอะ ข้าต้องรีบกลับไปอย่างรวดเร็ว แม้ว่าจะมีแดดแต่มันก็เต็มไปด้วยหมอก มันยากถ้าจะอยู่ในที่แบบนี้ ฮึ ใครอยู่ตรงนั้นกัน ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้หลงทาง ถ้าทางดูไม่ได้อันตราย แต่ว่าอะไรกัน ความรู้สึกนี่ เขาจะต้องมีอะไรบางอย่างแน่ ความรู้สึกแตกต่างจากที่ข้าเห็นเขาจากด้านหลังเป็นเพราะอะไรกัน ที่จริงมันก็ไม่ควรจะมีคนอยู่บนเขาเช่นนี้อยู่แล้ว เป็นเรื่องธรรมดาที่ข้าจะต้องควรระวังเอาไว้ ยังไงข้าก็ต้องระวังตัวไว้ก่อน ยังไงก็เถอะข้าเองก็ค่อนข้างจะรู้สึกแย่นะที่มีคนกำลังแอบมองข้างหลัง ออกมาซะ ถ้าไม่ออก ข้าจะเป็นคนไปจับเจ้าออกมาเอง ฮ่าฮ่าที่นี่ดูมืดและก็หมอกเต็มไปหมดเลย ข้าสามารถอยู่ตรงนี้จนถึงรุ่งสางได้ไหม ไม่ได้หรอ นั่งลงท่านกินนี่สิ บนเขานี่ไม่มีอะไรมากมายสำหรับอาหารแต่ก็น่าจะเพียงพอสำหรับหนึ่งมื้อ เขาดูไม่ค่อยหิวเลย มันไม่ได้ดูแปลกหรอก หากเจ้ากินอาหารด้วยความเร่งรีบจะไม่สามารถดูดซับสารอาหารได้อย่างถูกต้อง การทำช้าเช่นนี้มันถูกแล้ว ถ้าเจ้าต้องการจะกินอาหารไม่ใช่เพียงความรู้สึกหิวแต่มันควรจะเป็นปริมาณที่น้อยและเพียงพอที่จะทำให้เจ้ามีแรงจะไปต่อ ในตอนนี้ ข้าขอถามว่าเจ้าเป็นใคร ข้าดานซูอยู่อาศัยอยู่ที่หมู่บ้านกังภายใต้หงอานระยอง เจ้ากำลังหมายถึงหมู่บ้านฮวาจอนมินงั้นหรือ ข้าได้ยินมาว่ามีหมู่บ้านกังอยู่แต่ไม่คิดว่าจะมีราชวงศ์ดานอยู่ด้วย คงงั้นแหละมั้งครับ ช่างน่าสนใจ เจ้ากำลังซ่อนความกลัวด้วยรอยยิ้ม อะไรกัน เขากำลังอ่านความคิดของข้าอยู่ ดวงตา เพราะดวงตานั่นมันเลยทำให้ข้ารู้สึกกลัว แล้ว ท่านกำลังจะไปที่ไหนหรอ ที่นี่เป็นภูเขาชันและสูงมาก คนธรรมดาคงจะไม่ขึ้นมาที่นี่แน่ เพราะมันเป็นสถานที่ต้องห้าม ข้ามาที่นี่เพื่อสังหารใครบางคน บนนี้ ท่าน แม้ว่าท่านจะมีชีวิตเหลืออีกนานหรือไม่นานข้าคิดว่าท่านไม่ควรเลือกใช้เส้นทางนี้ เจ้าทำให้ข้าตลกนะ ข้าไม่ทำอะไรเหมือนกับคนที่ยอมแพ้ในชีวิตของตนเองหรอก ไม่ ข้าไม่ได้หมายถึงการสละชีวิตตัวเองเพราะนั่นมันเป็นอะไรที่ไร้สาระสำหรับข้า ข้าแค่ต้องการจบการเดินทางอันแสนยาวนานนี้ สุดเส้นทางในการเดินทางของข้า ความตายนั้นกำลังรออยู่ ข้าอิ่มแล้ว เป็นเวลานานมากแล้วที่ข้าไม่ได้กินอาหารที่อร่อยเช่นนี้ สิ่งที่เกี่ยวข้องกับเขาคืออะไร ที่เขากล่าวว่ากำลังไปสู่ความตาย ข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะมีคนที่สามารถพูดเรื่องความตายได้อย่างไม่แยแสอะไรทั้งสิ้นเช่นนี้